บน ภูผา ท้องทะเลกว้างใหญ่ อยู่ซอกตามดงพงไพรชุมชนน้อยใหญ่เราก็ไปถึง เกาะแก่งหิน ถึงจะไกลเท่าไร เราจะติดตามเธอไป ไปดูให้รู้ ให้เห็นกับตา ปัญหาหลายหลาก มากมายสารพัน เด็กๆของฉันจะต้องปลอดภัย ครูคือผู้สร้าง เส้นทางของชาติไทย จับมือกันไว้แล้วไปด้วยกัน สร้างฝันให้เด็กไทย เติมพลังให้เด็กไทย จะอยู่ภาคไหนจะไกลจะไกลเธอก็คือคนไทย เรื่องบางอย่างเราไม่รู้ ปัญหามีหลากหลาย เข้าถึงเข้าใจเด็กไทยวันนี้อนาคต
การใช้บริการ ไม่ใส่
3.3 หรือ 3.4 3.3 3.3 เรื่องอะไรนะ การหารทศนิยมใช่ไหมคะ
ความเป็นไทยนะคะเด็กๆดู รูปเดี๋ยวเขียนเสร็จดูรูปในจอทีวีนะคะว่าเขาทำอะไร เสร็จหรือยัง
ค่ะหลบค่ะหลบใต้โต๊ะค่ะหลบใต้โต๊ะค่ะ หลบใต้โต๊ะค่ะ หลบใต้โต๊ะเอามือป้องกันหัวไว้ค่ะมือป้องกันหัวไว้ค่ะ ไปโต๊ะค่ะ ไปโต๊ะค่ะ เอามือป้องหัวไว้ด้วยค่ะ ป้องหัวไว้ด้วยค่ะ
น่ากลัวนะครับ
เอามือป้องหัวไว้ด้วยค่ะ
ตามเธอไป ดูให้รู้ ให้เห็นกับตา ไปดูให้รู้ ให้เห็นกับตา ภูผา ท้องทะเลกว้างใหญ่ อยู่ซอกตามดงพงไพรชุมชนน้อยใหญ่เราก็ไปถึง เกาะแก่งหิน ถึงจะไกลเท่าไร เราจะติดตามเธอไป ดูให้รู้
เด็กๆคะ ตอนนี้เด็กๆออกมาได้เลยค่ะ เด็กๆมาอยู่ที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ยืนค่ะ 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 เด็กๆตั้งคอไว้ค่ะ แล้วตั้งแถวไว้เลยค่ะ ตั้งแถวไว้เลยค่ะ เด็กๆตั้งแถวไว้เลยค่ะ
บน ภูผา ท้องทะเลกว้างใหญ่ อยู่ซอกตามดงพงไพรชุมชนน้อยใหญ่เราก็ไปถึง เกาะแก่งหิน ถึงจะไกลเท่าไร
นักเรียนชั้นป.2 มีจำนวน 7 คน ตอนนี้ปลอดภัยหมดทุกคนค่ะ
ครับ
นักเรียนชั้นป .3 มีทั้งหมด7 คนค่ะ ตอนนี้ช่วยเหลือออกมาได้ 6 คน ติดอยู่ในห้องเรียน 1 คนไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้
ครับ
นะคะห้องอนุบาล2มาครบแต่มีเด็กหนึ่งคนที่ติดอยู่ในห้องป.2 ป.3 ป.3 ค่ะหนึ่งนายเดี๋ยวขอหน่วยทีมชุดพยาบาลจากโรงเรียนไปช่วยหน่อยค่ะ
ครับนัก
คือผู้สร้าง เส้นทางของชาติไทย จับมือกันไว้แล้วไปด้วยกัน สร้างฝันให้เด็กไทย เติมพลังให้เด็กไทย จะอยู่ภาคไหน จะไกลจะไกลเธอก็คือคนไทย เรื่องบางอย่างเราไม่รู้ ปัญหามีหลากหลาย
สอบถามหน่อย
เข้าถึงเข้าใจเด็กไทยวันนี้อนาคตดีแน่
พี่แหม่มเอาอุปกรณ์
เด็กออกไปนะคะ
ปัญหาหลายหลาก หากเราไม่เลี้ยวแล เด็กเล็ก พ่ายแพ้ไม่ต้องโทษใคร ทบทวนทวนที ศักดิ์ศรี ของคนไทย โปรดจง จำไว้ครูคือผู้สร้าง
เชื่อมไปได้เลือดออกแล้ว
ปัญหาหลายหลาก มากมายสารพัน เด็กๆของฉันจะต้องปลอดภัย ครูคือผู้สร้าง เส้นทางของชาติไทย จับมือกันไว้แล้วไปด้วยกัน สร้างฝันให้เด็กไทย เติมพลังให้เด็กไทย จะอยู่ภาคไหนจะไกลจะไกลเธอก็คือคนไทย เรื่องบางอย่างเราไม่รู้ ปัญหามีหลากหลาย เข้าถึงเข้าใจเด็กไทยวันนี้อนาคตดีแน่ บน ภูผา ท้องทะเลกว้างใหญ่ อยู่ซอกตามดงพงไพรชุมชนน้อยใหญ่เราก็ไปถึง เกาะแก่งหิน